สวัสดีค่ะ พวกเรามาจากมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าธนบุรีค่ะ วันนี้นะคะพวกเราก็จะมาขอร่วมสมทบทุนจากทุกท่านนะคะ
รุ่นน้องรุ่นน้อง รุ่นน้องรุ่นน้อง
ในการสร้างฝายชะลอน้ำค่ะที่อำเภอแม่เปินจังหวัดนครสวรรค์นะคะโครงการเราจัดทำวันที่ 23 24 นี้แล้วนะคะ หรือว่าวันศุกร์วันเสาร์นี้แล้ว ท่านใดที่จิตอาสานะคะ สามารถร่วมสมทบทุนกันได้ค่ะ เพียงคนละเล็กคนละน้อยนะคะ ก็จะเป็นส่วนหนึ่งในการสร้างฝายของเราในครั้งนี้นะคะ เราจะนำเงินที่ได้นะคะ ไปซื้ออุปกรณ์ในการสร้างฝายนะคะ ท่านใดที่สนใจสามารถร่วมสมทบทุนกับพวกเราได้นะคะ โครงการของเรานะคะ เป็นโครงการร่วมระหว่างมหาวิทยาลัยและจังหวัดนครสวรรค์นะคะ สามารถร่วมสมทบทุนกับพวกเราได้นะคะ
เย้ สวัสดีครับ ตอนนี้เวลากี่โมงแล้วครับผม
4:20แล้วค่ะ
ตี 4:20นะครับ ก็เริ่มออกเดินทางไป
ใช่แล้ว
โครงการ
มดทะลุไฟร่วมใจสร้างฝายสู่แม่เปิน
ณอำเภอ
แม่เปิน
จังหวัด
นครสวรรค์
ตอนนี้เพิ่งขึ้นทางด่วนนะครับ เช็คสมาชิกหน่อยหน้าสุดเป็นบาสนะครับผม แถวที่สองถัดมา ฮัลโหลฮัลโหล แถวสองนี่เป็นแจน ก๊อฟแล้วก็ ออมนั่นเองแถวถัดมาครับเป็นไอ เฮ้ยเห็นนะเว้ยเห็นนะครับเห็นนะครับอิ๋วแล้วก็ปอ
บ๊ายบาย
แถวถัดมา ก็เป็นตุ๊กไอ้ไนท์นะครับ แล้วก็ผมคนถ่ายนั่นเองข้างหลังครับแถวหลัง นอนอ่อนโอมนอนไปแล้วเรียบร้อยนะครับ จะมีพลอยเบสเบนแล้วก็โอมนั่นเอง
ออกยังไม่ถึง
ก็ยังไงเดี๋ยวจะถ่ายภาพบรรยากาศการเดินทางแล้วก็จะถึงสถานที่ที่เราไปทำกันนะครับ
วิวสวยว่ะข้างบน
ตอนนี้เราอยู่ที่ไหนกันแล้ว
ที่นี่
ที่นี่ขอบคุณมาก
แม่เปินครับแม่เปิน
ถึงแล้วใช่ไหม
ถึงแล้วครับถึงแล้ว
เขาเรียกสวนป่าหมู่บ้านสวนป่า
หมู่บ้านสวนป่า
ห้องน้ำนะเข้าป่าเลย
อันนี้เป็นการเดินทางแบบอันนี้พื้นที่นะ มองมุมนี้อาจจะยังไม่เห็นว่าเราเคลื่อนที่กันแบบไหนนะ
ตอนนี้เรามีความสุขมากเลย เหมือนได้กลับบ้านเกิด
นี่คือยานพาหนะของเราในวันนี้ กำลังเล่นเครื่องเล่นอะไรก็ไม่รู้ ยังไงอันนี้กำลังเดินทางไปทำฝายกันนะครับผม ก็จากเมื่อกี้ที่ได้รับประทานอาหารกัน
ได้พลังเครื่องยนต์ดีเซล
เอามีอะไรจะพูดใหม่ไหมครับ
สวัสดีครับ
เมื่อกี้เราทำอะไรกันมา
กินข้าวครับ
อ๋อกินข้าวที่ไหนครับที่ผมที่
บ้านผู้ใหญ่
ด้านผู้ใหญ่บ้านนั่นเองนะครับจากที่เราได้ถ่ายรูปไปเมื่อสักครู่นี้นั่นเองนะครับยังไงเดี๋ยวถ้าถึงที่ทำฝายแล้วเดี๋ยวเราจะถ่ายให้ดูอีกทีนะจ๊ะ
สวยว่ะ
โล ก็ จากที่เราได้เริ่ม
เยี่ยวไว้หนึ่งรู
เริ่มทลายเขาเรียกอะไรนะฝายแรก ที่ฝายหินแรก ให้เป็นสองฝั่งนะครับก็คือ ฝั่งขวาอันหนึงแล้วก็ฝั่งซ้ายอีกอันหนึ่ง ก็ทำมาได้ใกล้ 100%แล้ว อันนี้เป็น ฝายหินที่สอง นะครับ ทำไมอ่ะ
ถ้าคุณหลุดจริง
ไม่รู้ว่ายืมดิ โหลกล้องหน่อยครับ โอ้ดูสภาพอายไม่ไหวแล้วนะครับผม <laughs> สู้ๆนะครับนายสู้ๆครับ
ไม่รักกูเรา
ไปไหน
Someday we'll all be free.
Someday we'll live as one family in a sweet harmony. Someday we'll all be.
ก็
ถ่ายบรรยากาศแล้วพอแหละ
ถ่ายบรรยากาศ <laughs>
กูเอาไม้มาเพื่ออย่างนี้แหละ
นักศึกษาเป็นไงกันบ้างครับผม
เหนื่อย
เนี่ย <laughs> ตอนนี้ก็เดินทาง
จะครบM100เป็นมิตรแล้วเนี่ย
เดินทางกลับที่พักกันแล้วนะครับ นี่ก็เป็นภาพบรรยากาศ
ไม่เอาข้าวโพด
ตอนนี้ก็เวลาประมาณ 4:39 นะครับ ดูบรรยากาศรอบๆโหมันธรรมชาติมาก อันนี้คนถ่ายไม่ได้มือสั่นนะ คนถ่ายรถนี่แบบว่าอย่างโยก ทุกคนก็เดินทางกลับเรื่อยๆครับ กะว่าจะสัมภาษณ์เท่าไหร่แต่ดูสภาพมันไม่ไหวกันสักคน ไปเจอกันที่พักแล้วกันครับผมนะครับ ก็ตอนนี้เราก็ได้กลับมา ที่พักของเราเรียบร้อยแล้วใช่ไหมแล้วเราก็เริ่มทำอาหาร
หันกล้องมาหาตัวเองด้วย
ไม่อาหารครับ <laughs> แจนครับผมวันนี้ทำเมนูอะไรเอ่ย
ไม่บอก ผัดพริกแกงกับ
ผัดพริกแกง อ้าวไหนบอกว่าไม่บอก ผัดพริกแกงมะเขือใส่ไก่นะฮะ
ผัดพริกแกง มะเขือใส่ไก่โอ้
หรือผัดพริกแกงไก่ใส่มะ
เชฟแจนลงมือเองนะครับผมแล้วก็เราก็ได้ทำการกางเต็นท์เนาะ กางเต็นท์นอนของทุกๆคนเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็นี่ก็เป็น ที่พักของแต่ละคนนะครับ ส่วนด้านนอก
มาดูด้านนอกนะครับด้านนอกก็อยู่กับ แผนกเผาไหม้นั่นเอง
เป็นยังไงบ้างครับ <laughs> จะติดแล้วเว้ยเอ้ยติดแล้วเว้ยติดแล้วเว้ย <laughs> เรียบร้อยครับแผนกจุดเผาไหม้นะครับผมก็เอาไว้สำหรับ ตั้งหม้อนะตั้งหม้อสำหรับทำแกงไก่มะเขือนั่นเอง แล้วก็นี่ก็เป็นบรรยากาศนะครับรอบๆของที่พักของเรา นี่ก็เป็นภาพที่พักโดยรวมเป็นเหมือนเป็นศาลาประชาคมหมู่ 20 ตำบลแม่เปินอำเภอแม่เปินจังหวัดนครสวรรค์นั่นเองครับ ก็ภารกิจในวันพรุ่งนี้นะครับผมก็คือ ตื่นแต่6 โมงเช้าแล้วก็เตรียมกายให้เรียบร้อย เพื่อที่8 โมงเราจะไปที่ทำฝายอีกครั้ง นะครับ ยังไงก็ เดี๋ยวถ้าถึงตอนช่วงกินข้าวเดี๋ยวจะบันทึก ให้ชมอีก ยังไงก็ลาก่อนนะจ๊ะบายจ้า เฮ้ยไม่พร้อมไม่ได้แล้ว
แต่กูลืม
ตอนนี้ก็ทำกับข้าวกันเสร็จเรียบร้อยแล้วใช่ไหม เตรียมจะกิน ไม่ครัวแจนเราลุยเองนะครับเดี๋ยวเมนูของเสี่ยเบสเดี๋ยวค่อยถามอีกที คิดคำพูดไว้นะ ก็อันนี้เป็นบริเวณ เหมือนกับว่าเขาเรียกอะไรนะ โซนนั่งเล่น <laughs> โซนรับประทานอาหารในจุดเดียวกัน
พรุ่งนี้ไม่ต้องหุงแล้วมั้ง นั่งเบี่ยงนั่งเบี่ยง
ก็เราแวะมาดู
พอไหมล่ะขยับไปหน่อย
นี่เป็นหุงข้าวในหม้อครับเรียบร้อยโอ้โหข้าวแบบว่า เดี๋ยวนะสรุปมีเมนูอะไรบ้างนะ
ก็ผัดพริก
ผัดพริก
มะเขือ
อันไหนผัดพริกมะเขือ
พริกมะเขือ
อ๋อ
ฝีมือใครเอ่ย
อันนี้ไก่
ฝีมือ
ฝีมือแจ
เชฟแจน
แจน
แล้วก็อีกอันนึง
นี่ก็ผัดแตงกวา
เยอะไปเปล่า
ผัดแตงกวา อันนี้ก็แจนเหมือนกัน
แล้วก็เดี๋ยว มีเมนูพิเศษ
ผัดไก่ให้คุณเลย ผัดไก่ของอาจารย์เบส
มันคือไก่น้ำปลาเว้ย
มันคือผัดไก่น้ำปลา
มีแต่น้ำปลา
กรรมวิธีเป็นยังไงกรรมวิธีเป็นยังไง
วิธีเราต้องใส่เครื่องปรุงทุกอย่าง
แล้วก็ใส่ด้วย
ใส่ใจไว้
ใส่ใจ
โอเคก็เดี๋ยวยังไง
หล่อจัง
ถึงเวลาทานข้าวของเราแล้วนะครับ
ตอนที่กูรำคาญอะไร
หลังจากนี้มีอะไรต่อเดี๋ยวเราจะบันทึกให้ดูอีกที บ๊ายบายหน่อยบ๊ายบายกล้องหน่อย
กูไม่ชอบมาร์คเลย
ก็อรุณสวัสดิ์เช้าวันเสาร์นะครับผมขณะนี้ก็เวลา 5:27 น.ก็ เราก็ได้ตื่นเพื่อที่จะมาทำอาหารเช้ากันนะ วันนี้เรา <laughs> แต่เช้าเลยทีเดียวเชียว โดยเมนูหลักวันนี้ไม่ใช่หลักสิ
โอ้โห ไข่ดำกูว่ามันเค็มเพราะว่าซีอิ๊วขาวอ่ะ
ไข่เจียวนั่นเอง
ใส่นั่นเยอะไป
คุณแจนครับ วันนี้ทำเมนูอะไรเอ่ย
พีชใครกล้ากินไข่ดิบ
ต้มยำปลากระป๋อง ต้มยำปลากระป๋องโดยมี
ยังไม่ตื่นเลยค่ะ
ยังไม่ตื่น เวลานี้นี่พวกเราน่าจะเริ่มนอนนะครับผมความจริงแล้ว ไม่เหมาะที่จะตื่นมาเลยทีเดียวนี่คือ
ด้านในนะครับ <laughs> เรามาดูโซนข้างนอกกันดีกว่าว่าทำอะไรกันอยู่ เหมือนเดิมครับ แผนกข้างนอกแผนกเผาไหม้ เป็นไงบ้างครับ ใกล้แล้วใกล้แล้วใกล้ดับแล้วใกล้ดับ
กระดาษไปหมดแล้วค่ะ
วันนี้จะรอได้กินไหมเฮ้ยได้กินแน่นอน โอเคมาแล้วมาแล้วนี่ไงนี่ไง
เดี๋ยวยังไง ทำกับข้าวเสร็จก็เดี๋ยวรับประทานอาหารเช้ารอที่จะไปทำฝายกันอีกครั้ง เดี๋ยวจะถ่ายไว้ให้ชมกันอีกนะครับ เรียบร้อยแล้วครับ
ย่างเก่งไหน
เราก็มาถึงอาหารเช้าณเวลา 6:35 ได้เวลาอาหารเช้าพอดี
ไม่เคยตื่นเช้า
ไม่เคยจะตื่นถึง มาดูเมนูไข่เจียวไข่เจียวดำ ยำปลากระป๋อง
ต้มยำ
ต้มยำ
ปลากระป๋อง
ปลากระป๋องอีกแล้ว
ร้านให้พี่เขาเลยว่ามี
แยกใส่จาน เป็นอาหาร การทานกันอย่างพร้อมหน้าพร้อมตากันเลยทีเดียว โอเคครับผมเดี๋ยวเราทานข้าวเสร็จแล้วก็ จะเริ่มเก็บสัมภาระเพื่อที่จะไปทำฝายในช่วง8 โมงอีกครั้ง ยังไงก็ ลาไปก่อนกินข้าวก่อนนะบ๊ายบายจ้า บ๊ายบายกล้องเร็ว เอาละครับหลังจากที่เรารับประทานอาหารเช้าเรียบร้อยแล้วก็เก็บสัมภาระแล้วตอนนี้ก็ โอ้หลบกันหน่อยนะครับผม <laughs> ตอนนี้ก็
ถ่ายไหน
ครับ
เดี๋ยวจะมีข้าวโพดกระโดด
<laughs> ข้าวโพดโดดอีกแล้วเหรอครับผมเมื่อวานก็โพดโดดไปแล้วหลายฝั่งเลยทีเดียวเชียว
มึงเอาไหมถูก
เดี๋ยวบอกก่อนตอนนี้เราจะไปไหนกันต่อ
ไปทำ
เราก็จะไปทำ
เทปูน
เทปูนเพิ่มเติมจากเมื่อวานที่เราได้ทำไว้นะครับ
ตึกนะฮะ
ก็เวลาตอนนี้ประมาณ 8:26 น.ยังไงเดี๋ยวถึงที่แล้วเราจะถ่ายไปชมอีกครับ
กินน้ำไหม
น้ำก็หนัก
เนี่ยข้างๆเนี่ย
ทุกคน ตอนนี้เป็นวิดีโอ ฮัลโหลกล้องหน่อย
ฮัลโหล ฮัลโหล
มึงฮัลโหลได้แบบมีอารมณ์กันมาก
นี่ลุงกำลังจะเป็นลมหรือเปล่า
สายช่วยเอาช่วยพอดีเป๊ะตั้งภาพไงแบบว่าดูคุณทำงานมาเยอะเลย
ปวดขา ได้ข่าวว่า
ยาย
ว่าพี่ไอจะถ่ายรูปปวดขา
ยาย ไป ดูยายนะมีงานอะไร
มันตรงไหมเนี่ย วางไหนอ่ะวางนี่ก่อนตรงนั้นมันวางไม่ได้
เขาทำเป็นโครงไว้สำหรับ
แต่แม่จะส่งให้ป้ากุ้งดูไป คือมันตรงมันไม่ตรงไม่เป็นไรแต่มันไม่ตรง
จานเบสทำอะไรอ่ะ
ทำงานที่ไม่เป็น
<laughs> จานเบสถนัดแต่ใช้แรงงาน และนี่นะครับก็คือฝายชะลอน้ำกึ่งถาวรที่เราได้ร่วมมือกับชาวบ้านในการสร้างครั้งนี้นะครับ ก็คือในตอนแรกขั้นตอนแรกที่เราเห็นก็คือเป็น โครงไม้ไผ่นะครับ แล้วก็เอาหิน
ดันดิน
เสริมให้เต็มทุกช่อง แล้วก็
ดันเข้ามาถมตรงแอ่ง
เททรายเทปูนผสมกันจนกลายเป็น
ถ้าแอ่น
ฝายที่ขนาดใหญ่ใหญ่มากเลยนะครับ
มันเสมอตั้งแต่ที่แรกไม่ดันมา ครับที่มาร่วมกันแล้วก็หนังสือขอบคุณเดี๋ยวผม จะส่งให้ทีหลังเดี๋ยวอาจจะเขียนที่อยู่ให้เนาะแล้วก็ รวมทั้งสถาบันด้วยแล้วก็ตัวน้องๆทั้งคณะด้วย ชื่อคณะอะไร แล้วก็สถาบันได้ส่งให้ไปถูกเนาะ ครับแล้วก็ปีหน้านะครับก็เดี๋ยว ขอฝากน้องๆไว้ว่า ยื่นไม้ให้กับรุ่นน้องนะครับที่จะมาร่วมกิจกรรม
ไอ้ต้องบอก
หมู่ 20 บ้าน
ไอ้นักเรียนบอกเพื่อนมาด้วย
เยอะนะครับที่จะทำเพราะว่ามัน ตั้งเป้าไว้ที่100ตัวนะครับอันนี้ เป็นการเริ่มต้นแล้วก็น้องๆก็คือรุ่นแรกนะครับที่มาทำฝายชะลอน้ำแบบถาวรนะครับ ถือว่าเป็นรุ่นแรกนะครับแล้วก็จะส่งไม้ต่อให้กับน้องๆอีกรุ่นต่อไปเรื่อยๆนะครับแล้วก็หวังว่าคงจะได้พบกันทุกปีนะครับ ท้ายนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับเดี๋ยวหนังสือขอบคุณจะส่งให้ทีหลังก็ขอขอบคุณน้องๆทุกท่านนะครับ
ขอให้เรียนสอบได้ทุกคนเลย ร่ำร่ำรวยรวยเฮงเฮง ร่ำร่ำรวยรวยแล้วก็มาหาพวกป้า
แต่ในขณะที่ทุกคนกำลังจะกินข้าวนะครับ <laughs> มีบางสิ่งบางอย่างผิดปกติอยู่ข้างนอก เบสมึงทำอะไรอ่ะ มึงทำอะไร มึงปิ้งกางเกงในกินเหรอ อันนี้วิถีชาวบ้านเกินไปนะครับ เอากางเกงไหม <laughs> ควันออก โอ้ ก็ที่เห็นนี่คือเป็นเหมือนเป็นแปลงข้าวโพดของชาวบ้านนะครับผมชาวบ้านหมู่ที่20ก็คือเขาจะ ทำโครงการดูแลป่าด้วยเพื่อที่จะได้มีพื้นที่ในการทำแปลงเกษตรทั้ง โอ้มาแล้วครับข้าวโพดโดดข้าวโพดโดดแล้วครับผม
มึงหักอะไรมา
<laughs> อันนี้
ไปเจ้าของกู ปรับแม่งหมดอ่ะ
พอแล้ว500จะบอกว่ามันใหญ่อ่ะ
ฝักใหญ่มากครับ จริงๆแล้วผู้ใหญ่บ้านบอกว่าเก็บไปรับประทานได้เพราะว่า ผล พืชผัก ผลผลิตพวกนี้เนี่ยก็คือ เป็นที่ของชาวบ้านหมู่ 20 ที่เรามาทำฝายอยู่แล้วครับผม ใช่เป็นที่ของชุมชนนั่นเอง